เดี๋ยวมาดูวิธีการตอกสลัก โซ่ใหม่ครับ
อีกครับ หน่อยหน่อยอีกอีก อีก โอ้
ยู
ยู
พอวางเลย
โยนทุกบาทหน่อยดิ
เดี๋ยวสกัด
ลูกเราลุง
เดี๋ยวสกัดกูเลยนี้
ถอยนิดนึง
ไปทั้งหมดเลยอ่ะ
ถอยไปถอยไป
เอาเดินมา
เดินเดิน เบาเบา
พอ
พอ
เดี๋ยว ถอยหลังขึ้นมาพี่แซม
ถอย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 
นายจำเลยจอย
พอพอพอ
เอามา
เดินหน้ามา
พอ
พอพอ โอ้จระบีก็มีอันใหม่อ่ะ
ไม่ เดี๋ยวเขาจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ใช้เปลืองใช้อย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
มันมีบูทยางด้วยตรงนี้ สอง ใช่ยางไหม
เหล็ก
อ๋อเหล็กว่ะ
ใช่
อ๋อนึกว่าจะยางเว้ย ตรงไหนที่มันเป็นยางล่ะ
ถ้าเขาติดรถมันจะเป็นยาง
วะเดี๋ยวนี้เหล็กหมดแล้ววะ
ทุกวันเป็นบูทปีกเป็นบูทยาวบูทครอบเป็นเหล็ก
นี่ไอตัวกว้างๆต้องอยู่ล้อนำเงี้ยถูกแล้ว
มากดน้อย กดเลยแซม
แน่ไม่เห็น
กดมาแบบเบิ้งเอา เบิ้งมือเบิ้งมือ ลงลงลง
โอ้
ลงเกิน
ไอ้ไม่ กำขึ้นก่อน
นั่นไงเมื่อกี้เนี่ย
เอากำขึ้น กำก่อน
เราจะวางเลย
เอากด
ไง
โอ้ยตะเลิด
อยู่
เข้าหน่อย เอกเข้าเอก
เข้าอีกเข้าอีกเออค่อยๆลง ค่อยๆลง
กดลง
เบาๆเบา
กด
เบา
ไม่ต้องหงายแรงกดอย่างเงี้ย
เอา
เออ
พอ เอ้ยไม่เอา
กดอีก
อีก เป่าดินออกหน่อยเอ้ยตะเลิดตะเลิด
ไปไป
ไปนิดนึง
ใครขึ้นเอาขึ้น
เบาๆเอาไปกระดับไปกระดับ
กำ
กำด้วยมันจะหลุดแล้ว
กำ
เออ
เออพอพอพอ
เอาทับครับ
ไป ไปไหม
ได้
โอ้ยดินอยู่เต็มเลยอ่ะ <laughs> เบา
ถ้าบ้านหรือเป๊ะเลย
เอาบอลใหญ่ไหม
เดี๋ยวเอาดินออกก่อน
ได้ใจเสนอจ้ะ ระยะ
อันนี้
เหมือนเป่ากบเลย
อ๋อ
เอาใหญ่ไหม
ตอกสลักเสร็จก็ใส่ใบเทคครับ
เอาไอ้กิ้ง มาสลักเลย
เตะไปไหน เลื่อนเหรออะไรเยอะ
ดำ
เดี๋ยวกดนิดนึงก่อนไม่งั้นมันเคลื่อนเหมือนเดิม เห็นไหมไปจะเดี๋ยวนะ ให้มันเคลื่อนเหมือนเดิม
แน่นมาก ดู
สลัดเธอหน่อย
กดไทยกด
กดลง
แล้วยกเข้าที่ไหนเนี่ย เอาลูกพี่เอาไป ไปเอาลูกพี่ พี่มา
ระวังค้อนไปโดนเด้อ ไปแล้วไปแล้ว
ไปกันนอนเลย เดี๋ยว
ไอ้แซมเดินหน้ามานิดนึงวะ
เดี๋ยวดูหน้าหน่อย
แซมเดินหน้ามา เออเดินหน้ามา
เออเนี่ยเดี๋ยว เออพี่
เอาเลย
มินใหญ่ไข่คนรถไอ้ เราแบบนู้นนะ
ดู
แล้วคลายหน่อย
คลายออก
เอา คลายหน่อยคลายหน่อยเอา
เอาขึ้นเอาขึ้น
เอาเลยลูกพี่ เดี๋ยว ตัวพี่ ตัวพี่นี่เดี๋ยวตัว เดี๋ยว
ฟันเอาฟันยันแท็กไว้อะ ว่าไอโซ่ไว้อะ
อีก อีกอีกอีก ลงล่างหน่อย
หน่อยหน่อย
มาไทยลบอ่ะ
ลง
เออพอ
ลงเลยลงลง
ลง ลง
อีก
ลงอีก
เอาสวิงไว้
อ่ะ
เอาสวิง
พอ
สวิงแล้วกดดินมาเลย เอาลูกนี้กดดินมาเลย โอ้ยทะลุทะลุทะลุ หลังเลย นี่ไอ้หลังเลย
ว้า
ไว้เจ๊ไว้เจ๊หลังเลย
นั่น
<laughs> เปลี่ยนกัน
โอ้
มาแล้ว มาแล้ว
แม่งดีเลยว่ะ เยอะ โอ้ สุดยอดเลยนี่ เออ เออ เออ
<laughs>
เออ
เฮ้ย ดู
เป็นตะปูวะตะปูไว้เลยนะ
แต่ นี่ผมจะบอกถอยหลัง จำไว้นะนี่เห็นไหม
นะ
แต่มันไม่เต็มโซ่
หลักบางแต่ไปช่วยทิ้งเดี๋ยว จะดีกว่า
แล้วมันตรงรุ่นมันแหละ ตรงรุ่นไหม
มันต้องแยกรุ่นบางกับรุ่นหนา
อ๋อ